คราวนี้มาดูที่ฮอร์โมนโปรแลคตินนะคะ โปรแลคตินเนี่ยจะถูกกระตุ้นได้จากตัว ที อาร์ เอช นะคะ ที อาร์ เอช เนี่ยก็คือเป็น releasing factor ของกลุ่มไทรอยด์นะคะ ที่หลั่งจากไฮโปทาลามัส แต่ว่ามันกระตุ้นโปรแลคตินได้ก็เป็น point ที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็การยับยั้งนะคะโดปามีนนะคะ ถ้าโดปามีนถูกยับยั้งเนี่ยโปรแลคตินจะเพิ่มค่ะ อืม โปรแลคตินจะเพิ่ม แต่ถ้า โดปามีนนะคะ ถูก กระตุ้นนะคะ จะทำให้ ยับยั้งโปรแลคติน อ่า มันจะขัดแย้งกันนิดหนึ่งนะคะ อ่า แต่ว่า point ที่น่าสนใจก็คือมันจะมีโรคนะคะ ที่เรียกว่า prolactinoma นะคะ อืม prolactinoma เนี่ยก็คือเป็นตัว tumor นะคะ ที่หลั่งโปรแลคติน ถ้ามันมีอันนี้อยู่นะ ใน pituitary เนี่ย มันจะกดตัวอื่น กดตัวอื่นนะคะ ฮอร์โมนตัวอื่นจาก pitu เนี่ยร่วงหมดเลยค่ะ อ่า ร่วงหมด อืม ก็น่าสนใจนะคะ แล้วคราวนี้เนี่ย เอ่อ มันก็จะถูกกระตุ้นนะคะ ถูกกระตุ้นจาก เอ่อ การ nursing นะคะ คือการเลี้ยงดูลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะกระตุ้นให้โปรแลคตินหลั่ง เพราะว่าเอฟเฟกต์ของโปรแลคตินเนี่ยมันจะไปกระตุ้นการแบบ สร้างน้ำนมนะคะ ทำให้น้ำนมไหลอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเอฟเฟกต์ของโปรแลคตินทั้งหมดเลยนะคะ อืม เอาละ ก็เอาสั้นๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ เอามาสอดแทรกตรงนี้นะคะ ออกซิโตซินนะคะ จำได้ไหมคะ magnocellular นะคะ ก็คือจาก posterior pituitary หลั่งออกมานะคะ ก็ไอตัวออกซิโตซินเนี่ยก็จะเป็น ตัวหนึ่งนะคะ ที่ถูกกระตุ้นด้วยความ อบอุ่น ใช่ ก็คือต้องมีความอบอุ่นนะคะ มันถึงจะหลั่งออกมานะคะ เช่นแบบว่ามีการกอด อ่า กอดสัมผัสอะไรแบบนี้นะคะ อืม ก็ตัวออกซิโตซินเนี่ยจะไปกระตุ้นการหลั่งนมนะคะ กับกระตุ้นตรงมดลูกให้บีบตัวด้วยนะคะ อืม ประมาณนี้ โอเค คราวนี้ต่อไปนะคะ มาดู เอ่อ growth hormone deficiency นะคะ def อ่า ก็คือขาด growth hormone นี่แหละ แล้วเราจะรักษายังไงนะคะ อืม ก็เป็นอีกหัวเรื่องใหญ่ๆนะคะ ซึ่งเวลาที่ growth hormone ขาด เราสงสัยเราจะเจาะแลบอะไร เราก็เจาะหา ไอ จี เอฟ วัน ก็ได้นะคะ หรือว่า ไอ จี เอฟ วัน binding protein จำได้ไหมคะ โปรตีนก็จะมีแบบชื่อเดาได้อะว่ามันจะจับกับอะไรนะคะ แต่ว่าของ growth hormone ที่เป็น ไอ จี เอฟ วัน หลั่งออกมาเนี่ย จะจับกับชนิดที่ สาม ค่ะ แล้วก็อาจจะเป็น stimulate growth hormone หรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง urine growth hormone ก็ได้นะคะ อืม ก็คือตรวจได้หลายอย่างมากเลยนะคะ อ่า แต่ว่ายาเนี่ย การให้ยาเนาะ พอยสำคัญก็คือต้องอายุสักน้อยกว่า สามสิบห้า นะคะ เพราะว่าเซลล์มันยังอ้ออยู่อ่ะ อ่า เซลล์อ้อๆมันก็หลั่งได้ดีนะคะ เราจะไปกระตุ้นในคนที่แบบไม่อ้อแล้วมันก็เหนื่อยนิดนึงนะคะ แต่ว่า the best เลยนะคะ the best ของตัวที่กระตุ้นให้ growth hormone หลั่งนะคะจำได้ไหม แก๊งพระเอกค่ะ นางเอก อันได้แก่ เทสโทสเตอโรน เอสโตรเจน อืม ไทรอยด์ แล้วก็ขอแถมมาอีกตัวนะคะ เมลาโทนินค่ะ อืม นั่นแหละ ค่ะ ก็ อ่า แล้วก็มีตัวที่กระตุ้น growth hormone ได้ดีนะคะ ก็คือกลุ่มกรดอะมิโนค่ะ กลุ่มกรดอะมิโนวิธีจำนะคะ ที่อาจารย์บอกก็คือ R ของกลู อยู่สโมสรไลออนนะคะ ไลซีน ออนิทีน แล้วก็ไปออกทริปไกลๆนะคะ หมอเพิ่มให้ ไปออกทริป ทริปโตแฟนนะนะคะ แล้วก็ไกลซีนเนาะ ไกลๆ อ่า อาร์จินีน กลูตามีน อ่า ไลซีน ออนิทีน ทริปโตแฟน ไกลซีน R ของกูอยู่สโมสรไลออน ออกทริปไกล ประมาณนี้นะคะ แต่ที่มันออกข้อสอบเคยออกนะคะ เป็นข้อสอบเก่านะคะ ก็คือการกระตุ้น growth hormone โดยธรรมชาติ อืม จงบอกมา สิบ ข้อ อ่า ก็เดี๋ยวจะลองคิดให้นะคะ สิบ ข้อ ข้อหนึ่ง กินโปรตีนแล้วกันนะ กินโปรตีนสูง กรด amino acid นะคะ เพียงพอนะคะ อืม ก็คือครบถ้วนตาม ตามเนี้ย อ่า ข้อที่สองนะคะ เอ่อ กินน้ำตาลน้อยๆหน่อย อืม นั่นแหละ กินน้ำตาลน้อยๆนะคะ อ่า เพราะว่ามันจะกระตุ้น growth hormone ได้จากน้ำตาลตกถูกไหม อืม แล้วก็อาหารนะคะ ไขมันต่ำ อ่ะ ก็คือ growth hormone ก็ถ้า fatty acid เพิ่มมันก็จะหลั่งน้อยลงใช่ไหมคะ งั้นก็กินน้อยๆละกันเนาะ อ่า อันที่สี่นะคะ Paleolithic Diet นะคะ ก็คือคิดอะไรไม่ออกตอบอันนี้ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันกระตุ้นหลั่งได้ทุกฮอร์โมนเลยนะคะ ข้อที่ห้านะคะ อย่ากินดึกนะ อืม เพราะว่า growth hormone หลั่งตอนเรานอนใช่ไหม แล้วถ้าเรากินดึกน้ำตาลสูง growth hormone จะหลั่งได้น้อยลงนะคะ งั้นก็ เออ ไอ เอฟ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ก็ลองต่อไปนะคะ อ่า อันนี้เรื่องการกินเนาะ กลุ่มการกิน ข้อที่หกนะคะ การนอนก็ อ่า นอนอย่างเหมาะสมนะคะ อย่างเหมาะสม อืม หลับดีหลับลึกอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนะคะ เออ แล้วก็เจ็ดอ่ะไม่นอนดึกอ่ะ เพราะว่าถ้าเรานอนดึกเนี่ยมันจะงงๆทั้งเมลาโทนินเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ growth hormone ด้วย อ่ะคราวนี้เมลาโทนินช่วยกระตุ้น growth hormone ดังนั้นเราก็อย่านอนดึกนะคะ อืม ข้อเจ็ดละ อ่า ข้อ อันนี้กลุ่มการนอนอ่ะ เอาข้อแปด เอาออกกำลังกายนะคะ ก็ต้องเป็น moderate นะคะ vigorous exercise ก็ exercise เขียนงี้ <laughs> ก็ออกกำลังกายหนักระดับหนึ่งนะคะ มันถึงจะหลั่ง อืม แล้วก็คราวนี้มาเรื่องอารมณ์และ อารมณ์ อ่ะ อันนี้กำลังกาย อารมณ์ เก้า เอ่อ ลดความเครียดค่ะ ลดความเครียด อืม อ่า เพราะว่าความเครียดนี่ก็จะกดหมดนะคะ หลั่งคอร์ติซอลออกมา growth hormone ก็จะถูกกดด้วยนะคะ ก็ต้องลดความเครียดนะคะ แล้วก็สิบ อ้าว นั่งสมาธิแล้วกันนะคะ อืม เป็นไลฟ์สไตล์อะเนอะ เออ ก็นั่งสมาธิก็ช่วยลดความเครียดอีกนั่นแหละ โอเค แล้วก็ อ้าว สิบเอ็ด แถมให้นะคะ เผื่อว่าใครจำได้ไม่หมดนะคะ ก็จะได้แบบพอนึกออกมีหลายๆข้อเนาะ งดแอลกอฮอล์ คาเฟอีน ก็ถ้าอ่านเรื่องฮอร์โมนเนี่ยนะคะ แอลกอฮอล์กับคาเฟอีนเนี่ยโผล่มาเกือบทุกฮอร์โมนนะคะ ดังนั้นคิดอะไรไม่ออกนะคะ ตอบแอลกอฮอล์ คาเฟอีน แล้วก็ Paleolithic diet ไว้ก่อน ก็น่าจะพอเอาตัวรอดกันไปได้ อืม คราวนี้ โอเค ต่อไปมาดูเรื่องเมลาโทนินค่ะ นี่เรายังอยู่ใน D สอง นะคะ ยังไม่จบนะคะ เมลาโทนินนะคะ หลั่งจากต่อม pineal gland นะคะ อ่า ต่อมไพเนียลนะ ก็คือจับความมืดความสว่างจากในตาเนี่ยส่งไปนะคะ เพื่อกระตุ้นยับยั้งการหลั่งเมลาโทนินนะคะ อืม ซึ่งเมลาโทนินเนี่ยจะมีฤทธิ์ในการแบบ induce sleep ก็คือกระตุ้นให้แบบอ้าวหลับหลับ อ่า แต่ว่าพอหลับไปแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ย เอฟเฟกต์มันจะไม่ได้เยอะนะคะ มันแค่กระตุ้นให้เราหลับเฉยๆ แล้วก็เรื่องการ sleep เนาะ ก็จะมีผล เอ่อ เป็นผลจากฮอร์โมนเพศด้วยนะคะ พวกเอสโตรเจน โปรเจสเตอโรนเนี่ยก็จะมีผลกับการหลับมากๆ อืม ดังนั้นก็คือไม่ใช่แค่เมลาโทนินทำงานตัวเดียวนะคะ ต้องมีเพื่อนๆด้วย แล้วก็เป็น antioxidant ได้ อืม อืม ค่ะ แล้วก็ การที่มีเมลาโทนินที่ดีเนี่ย อ่า ก็จะช่วย ช่วยเพิ่มนะคะ เอาเขียนผิดเมลาโทนิน ก็จะเพิ่ม growth hormone อ่า อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ แล้วก็เพิ่ม ที สาม อืม ก็คือทำให้เรามีไทรอยด์ไม่ขาดด้วยค่ะ อืม แล้วก็การมีเมลาโทนินที่ดีก็จะลดคอร์ติซอลที่มากเกินไปนะคะ อืม ก็จะช่วยแบบลดความเครียดอะไรได้เนาะ อ่า คราวนี้แลบนะคะ แลบในการตรวจหาเมลาโทนินเนี่ยเราจะเจาะจาก หก ซัลฟาท็อกซิล ซัลฟาท็อกซี่ป่ะ เมลาโทนิน เอาง่ายๆ ที่บอกว่าจับกับซัลเฟอร์หรืออะไรสักอย่างเนี่ย อืม ตรวจหาเนี่ย ก็นี่แหละ เห็นไหม โผล่มาหนึ่งตัว เมลาโทนินจับกับกลุ่มพวกซัลฟา ซัลเฟอร์ นู่นนี่นั่น อ่า จะขับออกมาใน urine นะคะ อืม หรือว่าจะตรวจหาเมลาโทนินในน้ำลายก็ได้ การสร้างนะคะ การสร้าง สร้างมาจากตัวทริปโตแฟนนะคะ ทริป ที อาร์ วาย ทริป อืม แล้วก็เปลี่ยนเป็น ห้า ไฮดรอกซี ที อาร์ วาย ทริปโตแฟน ซึ่งอันนี้เป็นอาหารเสริมนะคะ มีอาหารเสริมเนาะ มันเปลี่ยนต่อเป็นเซโรโทนินนะคะ อ่า แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นเมลาโทนินต่อ อ่า นี่คือการสร้างนะคะ อืม คราวนี้อาจารย์น่าจะชอบออกแบบว่าการกระตุ้นมันโดยธรรมชาตินะคะ อุ้ย ไม่สวยแล้ว กระตุ้นโดยธรรมชาตินะคะ กระตุ้นการสร้างด้วยความมืดค่ะ มืดมืด อ่า ตอนจะนอนต้องมืดมืด มันถึงจะสร้างได้ดี แล้วก็คอนทราสต์ค่ะ ก็คือมีความต่างของความมืดและความสว่าง ก็คือตอนกลางวัน วันก็ต้องอยู่แบบ อยู่แบบสว่าง มันถึงจะหลั่งได้ดีนะคะ อ่า แล้วก็ลดการสร้างนะคะ ลดการสร้างก็ตามวัยนะคะ ตามอายุ แอลกอฮอล์ คาเฟอีน อืม ความเครียดนะคะ ก็จะไปลดมันเนาะ แล้วก็พวก electronic device อ่า ก็วางมือถือไว้หัวเตียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ก็อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์นะคะ ซึ่งถ้าสมมุติเราขาด ขาดเมลาโทนินนะคะ อืม นั่นแหละ ในเด็กนะคะ ถ้าเด็กขาดก็จะเป็น เป็นสาววัย อ่า เป็น เป็นแบบ อ๋อ puberty วัย อืม ส่วนผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็จะไวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแก่ไวนั่นเองนะคะ ส่วนทั้งคู่นะคะ นอน นอนหลับได้ช้านะคะ อืม นั่นแหละ อาการก็คือจะดูเพลียๆ เพลียๆ แก่ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะขาดเมลาโทนินก็ได้นะคะ การ supplement นะคะ อืม อ่า ก็จะเป็น sublingual นะคะ หรือว่า oral form ก็ได้ค่ะ แต่ว่าโดสมันจะไม่มาก อืม ประมาณ หนึ่งถึงห้า อะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งก็ยังไม่ได้จำตัวเลขเหมือนกัน แต่ว่าอยู่ประมาณนี้นะคะ เพราะว่า อ่ะ ประมาณ หนึ่งถึงห้า อ่ะ ถ้ามากเกิน ถ้าเรา supplement มากเกิน ฝันร้ายนะคะ คือตื่นมาบนเกาะที่มีเราและที่เหลือเป็นผู้ชายอีกร้อยคน อะไรแบบนี้ที่อาจารย์ยกตัวอย่างนะ ฝันร้าย ตื่นไว ใจสั่น ฝันร้ายตื่นไวใจสั่น อืม ก็คือเพราะว่าเมลาโทนินไปกระตุ้นไทรอยด์อ่า พอมันกระตุ้นไทรอยด์เราก็เลยใจสั่นนั่นเองค่ะ อืม ประมาณนี้ค่ะ จบแล้ว D สอง.